โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าห้องเรียนด้วย Google Classroom เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ หลังจากนั้นครับเรามาเรียนรู้การใช้งานในส่วนของ Line Official ในส่วนของวิชาวิทยาการคำนวณกันครับทุกคนยกมือถือขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นดูที่หน้าจอนะครับ ด้านข้างของครูได้เลยนะครับ แล้วก็ทำไปพร้อมๆกันนะครับนักเรียนสังเกตเห็นว่านะครับ ทุกคนก็จะสังเกตเห็นว่าใน Line Official นั้นนะครับ ก็จะมีเมนูการทำงานนะครับ ให้เราเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ การประถมนิเทศนะครับ ก็ถ้าเกิดเปิดเข้ามาปุ๊บก็จะเจอผมแบบนี้เลยนะครับ ในการอธิบายก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะครับ อันที่2ครับประเด็นต่อไปนะครับ ก็จะมีปุ่มในการลงทะเบียนนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปลงทะเบียนนะครับ ในการเรียนวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ ขอย้ำก่อนว่ากรอกข้อมูลนี้นะครับ นักเรียนไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าข้อมูลนี้จะเป็นความลับ แล้วเราไม่สามารถนำไปเปิดเผยได้นะครับ เพื่อเป็นผลประโยชน์กับนักเรียนในเมื่อกรณีที่นักเรียนเรียนแล้วนะครับ มีข้อติดขัดหรือมีปัญหาหรือผลการเรียนไม่เป็นไปตามที่นักเรียนคาดหวังนะครับ ครูก็จะมีการติดต่อไปนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นมีปัญหาหรือมีอะไรที่จะให้ครูช่วยได้บ้างนะครับ นั่นก็จะช่วยทำให้ support แล้วก็ contact ได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ เมื่อทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปทำการสอบ pre-test กันก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยในการสอบ pre-test นั้นนะครับ เป็นการวัดความรู้พื้นฐานของเรานะครับ ไม่ใช่เป็นการวัดเกรดอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนทำใจให้โล่งๆนะครับ สบายๆในการทำข้อสอบ pre-test นะครับในการทำข้อสอบ pre-test นั้นนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปเปิด Google หรือไปหาค้นหาข้อมูลจากแหล่งอื่นๆ ก็คือเปิดแล้วก็ทำเลยนะครับ อันนี้ เป็นการสอบวัดองค์ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนในส่วนของวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ เมื่อทำการสอบ pre-test เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นปุ่มตรงนี้เห็นไหมครับ นี่นะครับ ปุ่มตรงนี้จะมีอะไรบ้าง ก็จะมีในส่วนของบทเรียนนะครับ ในการเรียนวิชาวิทยาการคำนวณนั้นนะครับ เราจะเรียนอยู่ทั้งหมด 4 หน่วยด้วยกันนะครับ 4 หน่วยถือว่า เยอะไหมนะครับ ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ในแต่ละหน่วยนั้นก็จะมีเนื้อหาแล้วก็มีคอนเทนต์นะครับ ตามกระบวนการตามหลักสูตร ตามตัวชี้วัดเลยนะครับ นะครับ หลังจากที่เราเรียนรู้นะครับในแต่ละบทเรียนไปแล้ว เห็นไหมครับ ก็จะมีสื่อในแต่ละหน่วยด้วย เห็นไหมครับ นี่คือปุ่มสื่อ นักเรียนสามารถคลิกเข้าไปที่สื่อการเรียนได้นะครับ ในส่วนของหน่วยการเรียนรู้นะครับ ก็จะเชื่อมโยงไปที่ Google Classroom นั่นเองนะครับ ส่วนสื่อการเรียนนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยวิดีโอบ้าง ใบงานบ้างนะครับ รายละเอียดตรงนี้หรือจะเป็นการ ทำแบบ Google Form ต่างๆนะครับ ก็สามารถทำผ่านมือถือทั้งหมดได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถดูผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น โทรศัพท์มือถือ ไม่ว่าจะเป็น iPad Tablet นะครับ แล้วก็คอมพิวเตอร์ เป็นการฝึกใช้นะครับ คอมพิวเตอร์เป็นการฝึกใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือดิจิทัลไปด้วยนั่นเองนะครับ ในแต่ละส่วนนั้นนะครับ เราสามารถดูผลการเรียนได้ตรงนี้เลยที่มุม นะครับ ที่มุมทางด้านขวามือของ Line Official เรานะครับ เห็นไหมครับ จะมีปุ่มผลการเรียนนะครับ เมื่อเรียนแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีหน่วยในบ้างที่เราเรียนไปแล้วได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถดูได้ที่ผลการเรียนฝั่งขวามือของ Line Official ตรงนี้เลยนะครับ สุดท้ายเลยนะครับ ก็จะมีการวัดผลประเมินผลระหว่างเรียนด้วยนะครับ ก็จะมีการวัดผลนะครับกลางภาคนะครับ ก็สามารถคลิกสอบกลางภาคนะครับ สามารถสอบกลางภาคได้ที่ปุ่มครับที่หน้า Line Official นะครับ แล้วก็จะมีการวัดผลปลายภาคนะครับ ผ่าน Line Official ที่ปุ่มนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับว่าในการจัดการเรียนการสอนนะครับ ผ่าน Line Official หรือว่าเราเรียนด้วยตนเองนั้นนะครับ ง่ายสะดวกแล้วก็รวดเร็วนะครับ และที่สำคัญก็คือนะครับครูก็หวังว่าให้นักเรียนนะครับได้ตั้งใจนะครับ เข้าไปศึกษาเนื้อหาบทเรียนนะครับ ให้ได้มากเท่าที่จะทำได้นะครับ ตามความสามารถของนักเรียนเองนะครับ แล้วก็จะได้รับความรู้นะครับ ไม่มากก็น้อย แต่ที่สำคัญก็จะได้ความรู้ตามหลักสูตร แล้วก็ตัวชี้วัดนะครับ ที่นักเรียนควรจะรู้นะครับครูหวังว่าในการปฐมนิเทศครั้งนี้นะครับ แล้วก็การเรียนผ่าน Line Official นี้นะครับ จะเป็นผลประโยชน์นะครับ กับนักเรียนได้มากที่สุดนะครับ และที่สำคัญนะครับในการเรียนในห้องเรียนกับการเรียนใน Line Official นั้นนะครับ อาจจะมีบริบทนะครับ ไม่แตกต่างกันมากนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเรียนผ่าน Line Official นั้น เราก็สามารถที่จะ control ตัวเองได้ แต่ถ้าเกิดเราเรียนอยู่ในห้องเรียนนะครับ ก็อาจจะต้องเรียนไปตามเนื้อหานะครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือเราก็สามารถที่จะได้พบปะกับเพื่อนๆนะครับ พูดคุยกับคุณครูนะครับ ในคลาสนะครับ ก็มีความสนุกสนานร่าเริงนะครับ ในการเรียนรู้ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่สำหรับนักเรียนคนใดนะครับ ที่ไม่ชอบการเรียนนะครับ ในห้องเรียนนะครับ อาจจะมีความประหม่าหรือ ไม่ชอบในการเรียนในลักษณะของห้องสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ผู้คนเยอะๆ อันนี้นะครับการเรียนผ่าน Line Official นะครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการเรียนรู้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนผ่าน Line Official หรือจะเป็นการเรียนในห้องเรียนนั้น ก็ ง่ายแล้วก็สะดวกแล้วก็สามารถเข้าถึงบทเรียนได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับ อย่างไรก็ขอฝากการเรียนผ่าน Line Official ของนักเรียนทุกคนให้สนุกแล้วก็ enjoy ไปกับวิชาวิทยาการคำนวณกับคุณครู JIRAYU THONGDee สวัสดีครับ